สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทบาทของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาครับ ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา เรามักจะเห็นอเมริกาเข้าไปมีส่วนร่วมในการไกล่เกลี่ย หรือแม้กระทั่งเข้าไปแทรกแซงในความขัดแย้งต่างๆ ทั่วโลก จนบางครั้งก็ถูกเรียกว่าตำรวจโลก คำถามคือทำไมอเมริกาถึงมีบทบาทเช่นนั้น และบทบาทนี้ส่งผลกระทบอย่างไร วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับ บทบาทของอเมริกาในการเป็นผู้ไกล่เกลี่ย หรือผู้ยุติความขัดแย้งนั้น มีรากฐานมาจากหลายปัจจัย ทั้งจากประวัติศาสตร์ ภูมิรัฐศาสตร์ อุดมการณ์และผลประโยชน์แห่งชาติครับ 1. บทบาทหลังสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเย็น หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการทหาร ท่ามกลางยุคสงครามเย็นที่โลกถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ระหว่างประชาธิปไตย โดยนำโดยสหรัฐอเมริกา และคอมมิวนิสต์ โดยนำโดยสหภาพโซเวียต บทบาทของอเมริกายิ่งชัดเจนขึ้นในการยับยั้งการขยายตัวของอิทธิพลคอมมิวนิสต์ การที่อเมริกาเข้าไปมีส่วนร่วมในความขัดแย้งต่างๆ เช่นสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม หรือการสนับสนุนกลุ่มต่อต้านคอมมิวนิสต์ในที่ต่างๆ ล้วนเป็นไปภายใต้กรอบของสงครามเย็น ที่มองว่าการรักษาเสถียรภาพในบางภูมิภาค หรือการป้องกันการล่มสลายของประเทศที่เป็นพันธมิตร จะช่วยปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง และอุดมการณ์ประชาธิปไตย 2. อุดมการณ์และค่านิยม สหรัฐอเมริกามีอุดมการณ์ประชาธิปไตย เสรีภาพ และสิทธิมนุษยชนที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่อเมริกาพยายามส่งเสริม และเผยแพร่ไปทั่วโลก บ่อยครั้งที่อ้างว่าการเข้าไปแทรกแซงในความขัดแย้ง เป็นการปกป้องประชาชนจากระบอบเผด็จการ การละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ตัวอย่างเช่น การเข้าแทรกแซงในบอลข่าน ช่วงทศวรรษ 1990 เพื่อยุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในบอสเนียและโคโซโว หรือการรณรงค์เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยในประเทศต่างๆ ซึ่งมักจะถูกมองว่าเป็นทั้งการปกป้องอุดมการณ์และการสร้างอิทธิพลไปพร้อมกัน 3. ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ นอกจากอุดมการณ์แล้ว ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งต่างๆ ครับ ทรัพยากร การรักษาเสถียรภาพในภูมิภาคที่มีทรัพยากรสำคัญ เช่นน้ำมันในตะวันออกกลาง เป็นสิ่งจำเป็นต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจอเมริกาเอง เส้นทางการค้า การดูแลให้เส้นทางการค้าสำคัญยังคงเปิดอยู่และปลอดภัย ความมั่นคงของพันธมิตร การปกป้องประเทศพันธมิตร เพื่อรักษาเครือข่ายความมั่นคงระดับโลก และเพื่อให้แน่ใจว่าผลประโยชน์ของตนเองจะไม่ถูกคุกคาม การแพร่กระจายอาวุธ การป้องกันการแพร่กระจายของอาวุธร้ายแรงโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อโลก บทบาทในองค์กรระหว่างประเทศ สหรัฐอเมริกายังมีบทบาทสำคัญในองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ เช่น สหประชาชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคง ซึ่งมีอำนาจในการใช้สิทธิยับยั้ง ในการตัดสินใจเรื่องความมั่นคงและสันติภาพระหว่างประเทศ บทบาทนี้ทำให้อเมริกามีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดแนวทางการแก้ไขความขัดแย้ง 5. ความท้าทายและการวิพากษ์วิจารณ์ครับ อย่างไรก็ตามบทบาทของอเมริกาในการเป็นตำรวจโลกนั้น ก็ไม่ได้ปราศจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ การแทรกแซงที่เกินขอบเขต บางครั้งถูกมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นมากเกินไป โดยไม่คำนึงถึงบริบททางวัฒนธรรมหรือประวัติศาสตร์ ผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝัน การแทรกแซงบางครั้งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ หรือสร้างปัญหาใหม่ๆที่ซับซ้อนกว่าเดิม เช่นในอิรักหรือลิเบีย การถูกกล่าวหาว่าใช้มาตรฐานสองมาตรฐานในการตัดสินใจเข้าแทรกแซง ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ของตนเอง ความชอบธรรม การที่อเมริกาดำเนินการฝ่ายเดียวโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาคมโลกทั้งหมดทำให้เกิดคำถามถึงความชอบธรรมในการกระทำ สรุปได้ว่าบทบาทของสหรัฐอเมริกาในการไกล่เกลี่ยหรือยุติสงครามนั้น เป็นผลรวมของทั้งความต้องการที่จะรักษาความเป็นผู้นำระดับโลก การปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง และการส่งเสริมอุดมการณ์ที่เชื่อมั่น ในขณะเดียวกันก็เผชิญกับความท้าทายและเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ในยุคที่อำนาจในโลกกระจายตัวมากขึ้น และมีมหาอำนาจใหม่ๆเกิดขึ้น บทบาทของอเมริกาในฐานะตำรวจโลกอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไป อนาคตของการไกล่เกลี่ยความขัดแย้ง อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายมากขึ้น เพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ